กลับเข้าสู่ชุดที่ 2 ของรายการหาเช้าเล่าค่ำนะ เมื่อวันเสาร์ผมก็ไปซื้อแผ่น MP3 ชุดนี้มา นี่ของไม้ก็มีแล้วนะ ลูกทุ่งฮิตติดหูชุดที่ 3 น่าจะมีชุดที่ 4 นะเนี่ย ผมเห็นละนะ อันนี้เป็นชุดสุด อันนี้เป็นตลับสุดท้ายนะ ผมก็เลยหยิบไปนะ ผมก็นึกว่าหาไม่เจอในแผ่นเนี้ยนะ ไม้นะ <coughs> แผ่นนึกผมก็นึกว่าแผ่นนี้หาไม่เจอนะ แต่จริงๆ มันอยู่ตลับท้ายๆสุดนะ แต่เดี๋ยวไม่เหมือนกับเดี่ยว 11 ครับ ตอนที่ผมไปทัศนศึกษาเนี่ยผมดูแล้วเดี่ยว 11 ยังไม่หมดแผงนะ ถ้ามีรอบใหม่มายังรอบที่ 12 เนี่ย ก็ดีนะ ผมจะได้ซื้อไปดูที่บ้านนะ เวลาทำการบ้านก็เคยใช้เพลงนี่แหละนะ ผมก็เปิดชุดนี้ ไม่แน่ก็เปิดเป็นชุดอื่นแหละครับ ชุดอื่นบางชุดก็มีนะ จะเปิดลูกทุ่งฮิตติดหูชุดที่ 3 นะ ผมก็อยากให้มีชุดที่ 4 มานะ มันจะฮิตขนาดไหน ต้องรออีกเป็นเดือนนะ กว่าจะเสร็จให้เราได้ กว่าจะผลิตเสร็จนะ ผลิตถึงชุดที่ 4 อ่ะนะครับ ชุด 1 ชุด 2ไม่รู้หมดแผงหรือยังนะ ผมซื้อชุด 3 มานะ แต่ไม้เนี่ยแบบเนี้ยนะ แต่ MP3 ไม้พิริมพรมันมี 2 ชุดนะ ไม่รู้หมดแผงหรือยัง มันผลิตตั้งนานแล้วนะ ผลิตตั้งแต่ปี ผลิตไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่แหละ ผลิตไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนี่แหละนะ ผมก็เลยเก็ตเลยครับ ผมก็เลยซื้อชุดแบบนี้มานะ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็นคาราโอเกะบ้างแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนแผ่นเป็นคาราโอเกะแบบนี้นะ เป็นตลับแบบนี้ ถ้าตลับ DVD คาราโอเกะนะ มันมีแค่ 30 นะไอแบบนั้นอ่ะ บางชุดเนี่ยก็มี 24 นะ บางชุดมี 24 บางชุดก็มี 30 นะ ก็ลองไปซื้อได้ที่เซเว่นนะ ไผ่ทับโพอ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับหาเช้าเล่าค่ำพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ